เมื่อน้ำแยกสายเมื่อภัยยาก
สหาย เรารู้สึกเสียใจ ที่จะต้องแจ้งให้สหายทราบว่า บัดนี้ มีความจำเป็นบางประการ ที่ทำให้แผนการของเราต้องเปลี่ยนแปลงไป การเดินทางของสหายจำเป็นต้องงด ขอให้สหายอยู่ที่เดิม และรักษาอุดมการณ์ของเราไว้ต่อไป กรรมกรสากลจงเจริญ สันติภาพจงเจริญ
พี่แกว่นวิ่งขึ้นเรือนมาอย่างนั้นประเดี๋ยวก็ได้เลือดตกยางออกกันพอดี
สร้อย
หลวงพ่อขอรับ ในโลกเรานี้มันช่างมีแต่ทุกข์มากเสียจริงๆผมดูๆไปแล้วก็เห็นมีแต่ความเจ็บไข้ ความตายความยากจน ไม่เห็นจะมีใครสบายเลยสักคนเดียว
ก็ถูกแล้วสมภาร แล้วสมภารโทษใครว่าเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์เหล่านี้เล่า
จะไปโทษใครเล่าครับหลวงพ่อ เรื่องมันเป็นมาเองจะไปโทษใครก็ไม่ถูก แต่ดูๆไปแล้วผมก็หนักใจ
นั่นน่ะสิสมภาร น่าหนักใจพิลึกละ แต่ก็นั่นแหละ ถ้าเราอยู่ในโลกเราก็ต้องมีทุกข์ ต่อสู้กับมันไป ถ้ารู้เสียแล้วว่าทุกข์มันเป็นของธรรมดา มันก็ไม่สู้กับอะไรนักหนา พอมีสติสู้กับมันไปได้ แต่ถ้าเราไม่ยอมรับว่าทุกข์เป็นของธรรมดา เห็นมันเป็นเรื่องพิเศษ หรือเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดกับเรา ก็กระวนกระวายใจหนักเกิดทุกข์ขึ้นมาก็แพ้ทุกข์ไปเสียครึ่งตัวแล้ว เลยทำอะไรไม่ถูกเลยนะสิสมภาร
เป็นอันว่า เราต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามเรื่องของมันอย่างนั้นหรือขอรับหลวงพ่อ
เอ ไม่ใช่สิสมภาร ปล่อยเสียหมดอย่างนั้นก็จะอยู่ไปทำไมกัน เมื่อเรารู้ว่าโลกนี้มีทุกข์เราก็ต้องศึกษามันให้รู้ว่ามันมีเหตุมาจากไหน จะได้ระงับมันได้ถูก บางทีก็ป้องกันมันเสียได้ก่อนที่มันจะมาถึงตัวเรา หรือถ้าป้องกันไม่ไหว เมื่อเกิดขึ้นแล้ว ก็จะได้ช่วยกันแก้ไข ผ่อนหนักเป็นเบา อย่างนั้นถึงจะถูก แต่ก่อนอื่น เราต้องรู้ความจริง ถ้าไม่รู้ความจริง ก็ทำอะไรให้ถูกไม่ได้ สมภารก็รู้อริยสัจสี่แล้วไม่ใช่หรือ
ครับ เคยได้ยินท่านว่าไปขอรับ แต่จะว่ารู้ เห็นจะไม่รู้นะขอรับ เพราะถ้ารู้จริงป่านนี้ผมคง สำเร็จเป็นพระอรหันต์ไปแล้วกระมัง
สมภารว่าก็ชอบกล ถ้าอย่างนั้นก็อย่าเพิ่งไปสำเร็จเลย อยู่เป็นสมภารวัดฉันไปก่อน ความทุกข์ในโลกนี้มันยังมีอีกมากที่สมภารยังไม่รู้จัก แล้วที่สมภารมาพูดเรื่องทุกข์นี่ สมภารมีทุกข์อะไรหรือเปล่า
เปล่าหรอกขอรับ ส่วนตัวผมเองก็ไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไร ผมเห็นแต่ในโลกนี้มันมีแต่ทุกข์ก็เท่านั้นเอง เห็นแต่ใครๆเขาก็ทุกข์กัน ผมก็เลยเป็นห่วง
เกิดมาแล้วมันก็ทุกข์กันทั้งนั้นแหละสมภาร
แม้แต่สิงสาราสัตว์ต้นหมากรากไม้ ก็ต้องเป็นทุกข์หรือขอรับ
ทั้งนั้นแหละสมภาร เกิดมาแล้วก็ต้องทุกข์ทำไมอย่างนั้น ก็ไม่รู้สุข ถ้าไม่มีกลางคืนแล้วสมภารจะรู้ได้อย่างไรว่ามีกลางวัน ของมีชีวิตทุกอย่างต้องมีทุกข์แต่ถ้าเป็นสัตว์หรือต้นไม้ มันก็แก้ทุกข์ของมันไปเอง ไม่ไปเที่ยวโทษใคร หรือบ่นให้หนวกหูใคร เพราะสิ่งเหล่านั้น มันยอมรับความทุกข์ว่าเป็นของที่จะต้องมาตามสภาพไม่เรียกร้องสิทธิพิเศษอะไรอย่างคน
เห็นจะเป็นเพราะว่า มันไม่มีจิตมีใจกระมังขอรับหลวงพ่อ
จะว่ามีมันก็คงมี เพราะมันรู้ทุกข์รู้สุข แต่มันคงไม่ยึดถืออะไรมากมันก็เลยไม่ทุกข์
ขอประทานโทษเถอะครับหลวงพ่อ ผมมาสงสัยจริงๆ หลวงพ่อพูดราวกับว่าถ้าจะให้ดีแล้วเนี่ย คนเราต้องทำตัวให้เหมือนวัวควาย
คนบางคนทำได้เช่นนั้นก็คงจะดี แต่ฉันว่าท่านไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นหรอกนะสมภาร เพราะสัตว์มันแก้ทุกข์ของมันได้ตื้นๆส่วนมนุษย์นั้นมีจิตใจ ถ้าชำระจิตใจให้ดีๆก็ถึงปัญญา กำจัดทุกข์ได้หมดสิ้นจริงๆยั่งยืนกว่าสัตว์ เพราะสัตว์นั้น ถ้ามีทุกข์มีเวทนาขึ้นมา มันก็แก้ แต่แล้วมันก็ทุกข์อีก แต่เราแก้ทุกข์ได้ดีกว่าอย่างวัวอย่างควายหรือม้าถ้าเหลือบหรือยุงตอมมันก็ใช้หางปัดเอาแต่แล้วเหลือบยุงก็กัดอีก เลยต้องเอาหางปัดอยู่ทั้งกลางวันกลางคืน คนเราดีกว่าที่กางมุ้งนอนได้เลยไม่ต้องปัดยุงคืนยันรุ่ง พ้นทุกข์ได้จริงกว่านานกว่า
ก็จริงครับ แต่ดูๆไปแล้วก็มีทุกข์ด้วยกันทั้งนั้นไม่ว่าคนหรือสัตว์
นั่นน่ะสิสมภาร เพราะเหตุว่าของมีชีวิตเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น ท่านจึงสอนให้มีเมตตากรุณาไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต จริงอยู่ ถึงจะอยู่ไปก็เป็นทุกข์แต่ความกลัวตายนั้นก็เป็นทุกข์อย่างใหญ่หลวงเหมือนกัน
เสร็จแล้วก็วนมาอีตอนที่ผมพูดไว้แต่แรก ว่าโลกเรานี้มันช่างมีทุกข์มากเสียจริงๆ
ก็โลกมันกลมนี่นะสมภาร มันก็เหมือนกลับมาที่เก่าอย่างสมภารว่านั่นแหละ
อายุวันโนสุขังพลัง แล้วนี่เจ้าแก่นไปไหนเสียล่ะ
เห็นบอกว่าเดี๋ยวค่อยกลับมารับ พี่แกว่นนะเขาก็เป็นอย่างนี้แหละท่านสมภาร ขอท่านสมภารอย่าได้ถือสากันเลยนะจ๊ะ ถึงแม้พี่แกว่นจะออกนอกร่องนอกรอยไปบ้าง พี่แกว่นเองก็คงนึกขอบคุณท่านสมภารไม่ต่างจากฉัน
แค่เจ้าแก่นพายเรือพาแม่สร้อยกับเจ้าแก้วมาบำรุงศาสนา ฉันก็เห็นว่ามันมีน้ำใจแล้วล่ะ
จ้างั้นฉันขอตัวลาท่านสมภารเลยนะจ๊ะ
อ่า เออ
เออ
ว่าไงเจ้าแก้ว ทำบุญกับแม่ สนุกไหมเราอะ
พี่สมภารน่ะเขาถามหา พี่ไม่ไปเจอท่านสักหน่อย
โอ้ย เจอกันบ่อยไปไม่เป็นไรหรอก ไปแก้ว กลับบ้านกับพ่อดีกว่า แล้ววันนี้ได้กินข้าววัดไหมเราอะ ทำไมไม่กินเหล้า ไป
เมื่อน้ำแยกสายเมื่อไผ่แยก
สนับสนุนโดยอยากได้สิ่งที่ดีกว่ามันต้อง plus Air Carrier X Inverter Plus
โรงเรียนที่จะสร้างใหม่เนี่ยหากว่าเอามาลงทางไผ่แดงแล้วก็ พวกเขาจะไม่ยอม
แต่มันก็ไม่เท่ากันนะสิท่านสมภาร เพราะเขาจะมาปลูกฟากไผ่แดงต่างหาก
เมื่อน้ำแยกสายเมื่อไผ่แยกกอ ผู้คนยังคงเฝ้ารอความหวัง